เฮ้ยพี่บีม ดูเหมือนพี่บีมนั่นเหรอฮะ ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ
ผมไม่ไหวพี่ ผมว่าผมต้องไปอ้อมหลังแล้วนะแต่ปืนไม่มีเลยดิ
อ่า
คือมันต้องตายคนหนึ่งอ่ะมันต้องชัดพีทีอ่ะพี่ มันรู้ได้ว่าผมเลยโดดร่มมา เดี๋ยวผมจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนอาจจะมีเตียง
รู้ดีเกินอ่ะขนาดกูมองตรงนู้นกูยังไม่เห็นตัวมึงเลยไอ้เหี้ย อืมมันอยู่
ปืนจะหมดแล้วเนี่ย ใช้ปืนอะไรดี เอดีเอ็กไม่มีกล้องหมดละปืนมันหายหมดละ ใช้ปืนนะ ใช้ปืนสุดท้ายอะ เฮ้ย ยาย พี่บูมมาไหมนะ
อ่ะ ผมเก้าสิบรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
แล้วมันขายโปรเลยจะถามอยู่ถ้ารู้อ่ะ ขายโปร นั่นแหละ ขนาดผมโหลดร่มมันยังเห็นนะ ฝนตกจะมองไม่เห็นนะ
โอ้ มึงดู
คนโหลดร่มอ่ะ
มึงดูแค่ ขนาดนี้กูยังมองเห็นไม่ถึงมันเลยแต่มันเห็นพวกเราแล้วอ่ะ
เออ แม่รู้ดีเกินเหตุอ่ะ ใช่ผมอ่ะ นะปกติผมผมผมมองเห็นข้างหน้าพี่มันยังเห็นผมก่อนเลย อีกเกียนเหรอ แต่พี่ผมมองดูด้วยฝนตกมันจะเห็นผมไหม ถ้าผมโดดร่มอ่ะ มันจะตกมันจะเห็นไหมอยากรู้อยู่
แล้วตอนนี้พี่อยู่พี่อยู่ข้างหลังมันละ ดูดิ
เหมือนกัน ผมไปเช็คพี่ผมผมจะไปเช็ค ว่ามันมีเตียงไหม แต่มันต้องมีเตียงพี่ อ้าว ฝนหายตกเมื่อไหร่เลยรู้ดี อ่ะฝนเริ่มหายตกก็เออเปล่าวะ
แต่ถ้าแม่งโปรอ่ะแม่งก็โปรตลอดชีวิตแหละไอ้เหี้ย โอ้ย
ผมว่าผมขอไปยิงเขาไม่กัน
เอาตรง
เฮ้ยพี่เห็นนะผมเห็นละ
เอาตรง เออดิ
เก็บถ้าไม่เก็บพวกนี้ได้อะ
มึงดูกูอยู่บนฟ้ากูยังโดน
เออพี่ฝนตกนี่นะ มาเถอะ
จริงนะ
ผมผมได้กล้องละ
ใครใครที่คิดว่ากูเก่งอ่ะมึงคิดผิดอ่ะกูก็กากนั่นแหละไอ้เหี้ย แค่ว่ามึงจะยิงกูได้เปล่าแค่นั้น ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยพี่มันรู้อ่ะ เฮ้ย พี่มันปูอ่ะ แน่นอนพี่มันรู้ด้วย ผมผมมาหมดละ มันโปรจริงอ่ะ ผมเพิ่งเข้าไปในเมืองที่มันรู้อ่ะ
ไอ้สัตว์ไม่เก็บปง เนี่ย
พี่ผมแปลกใจพี่ ผมไม่
นี่ไง ไอ้เหี้ยโคดี
แน่นอนอ่ะร้อยร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ่ะ แต่รู้พูดดี
ๆขนาดกูยังไม่เห็นตัวมันอ่ะมันยังเห็นตัวกูอ่ะ
พี่พี่พี่ผมขอถามมันรู้มันรู้โปน กันแน่ ไม่ใช่อ่ะ ไม่โกเกินไป เออทำเพลงเหมือนกันอ่ะเจอเหมือนกันใช่ไหม ใช่ชุดนี้ ตู้เซฟหมดแล้วนะ ของคง ของหมดแล้วนะ
อ่ะจริงอะขนาดขนาดเนี้ยแอร์ยังแอร์ยังไม่เก่งขนาดเนี้ยบอกเลย
เออผมว่านะตอนที่ดูกับไอ้ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะ คือของผมหมดแล้วนะ แล้วค่อยขอไอ้บัตรเอา เออรำคาญ
แบนไส้สัตว์
ท่านผมขอร้อง
เออ
เอ้ยมา
นี่ไงกูยิงออกมากูยิงมันปุ๊บมันยิงกูปั๊บ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่งเออ
ไอสัตว์อย่าเพิ่งรีบไปเชี่ยกูเริ่มหัวร้อนละ เหี้ยวันนี้กูจะเอาลงลงไปแดกในน้ำให้ดูไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งพี่แตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อกี้กูยิงเพื่อนมันปั๊บมันยิงกูปั๊บเลยอะ
เมื่อกี้ผมมีเศษหนึ่งแล้วมันคือ
ก็ก็เมื่อกี้กูยิงไอ้แรมผ่าน
เอ้ยมีคนยิงอ่ะปั๊มยาให้หน่อย
ก็คือก็คือพี่ยิงแรมผ่าใช่ป่ะ ยิงปุ๊บเพื่อนมันยิงหันปั๊บเลยอะ
เฮ้ยพี่ผมมาตรงดูดูคนดีพี่
เมื่อเมื่อมันรู้ว่ามันมันเหมือนว่า พี่อะไปมันรู้ว่าพี่อะไปอ้อมหลังมัน
มันก็รู้นะผมรวมมาแต่ก็เหลือยี่สิบแปดเมื่อกี้ก็เหลือยี่สิบห้า ไม่มีเอ็มสิบหกไม่อย่างแรงเลย
ไม่ใช่ เอ็ม สิบหกเป็นสามมีสอง
โอ้ พี่พิมพี่พิมซื้อของมาซื้อที่ตรงนี้ไหม พี่พิมมาผมเลย
สนุกเลย
มาพี่พิมมา
นะ ขอไปแล้วขอไปแล้วพีบีเอ็น
ครับครับ อ่ามาแล้ว พี่พิมขอปืนหน่อยพี่ก็สิบก็ได้ว่าจะปืนอะไรก็ได้พี่ยิงคุณแตกอะ ได้บ้างเหรอพี่ อ่ะขอบคุณครับพี่
เอาเอาสินับไปด้วย
เอ๊ะ จริงนะ พี่บีมพี่บีมไปฝั่งนู้นผมไปฝั่งนี้นะ เออพี่เพื่อนมันมาช่วยเปล่าวะไม่ใช่คนชื่อพี่ไง
นี่ไง อันอันอันนี้กูยิงไม่โดนจริงๆ
ไม่อ่ะ ผมเดินมาพี่พี่มายิง
ไอ้แค่เนี่ยไปกูไปทางไหนกูก็เจอมั่ง
พี่บีมผมงงนะพี่บีมมายิงพี่บีมอยู่มันเข้าหายิงผมเอ้า คนดูขี้โกงว่ะ พี่บีมไม่แตกมันเข้าหามายิงผมอ่ะ แม่เกรียนว่ะ นี่ เขาอยู่ก็ประเพณีช้าอ่ะไอ้ใหญ่ไหม ผมว่าไม่ไม่ใช่โหดอะพี่มันโปรแน่นอนอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วประกาศชั้นหนึ่งเลย
ลองลองเอาไปประกาศในเฟซดิว่าไอ้แรมผ่านโปรหรือเปล่าแล้วแล้วแล้วให้เราคนโหวตอ่ะ นี่ไง
ไม่มี เงินผมหมดแล้วไม่มีอะไรละโอเคเนี่ยของผมหมดละ